ดูซิว่าโคโยตี้คนไหนจะขันได้เซ็กซี่ที่สุด
ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจริงคันอยู่ข้างในคันหู
ขันไหมจ๊ะ
ขนลุกทุกที อาบน้ำ
นี่ครับรถเด้งได้อีกแล้ว
หนูก็เอามาสำ
โคโยตี้คันหูหน้าดี
ปั่นจนแห้งก็ยังดูดี จะหลับจะนอน
แต่รอบนี้รถเสร็จท่านเริ่มคันนะ
คันหู ขนลุกขนจัง
เอาทีมงานทีเอซาวครับเอารถมาเต้นแข่งกับโคโยตี้หน่อย
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันจริงคันอยู่ข้างในคันหูที่ไรแล้วขนลุกทุกที อดีตจ้าหายาให้หนูหน่อยไม่งั้นต้องคอยนะเก่าอยู่อย่างนี้ ตอนเด็กๆไม่เห็นเคยคันสักที เริ่มเป็นสาวใหญ่ในท้องทางปีหูก็เริ่มมีอาการคันคันเนี้ย
ขันหน่อยดิขันนะขันนะขันนะ โคโยตี้ขันไม่ออกแต่ดีเจขันสุดๆแล้วตอนเนี้ย
คันหูไม่รู้เป็น
ขันแบบว่าไม่กล้าบอกใครด้วย
สำลีมา
เวลาดีเจด้วยนะฮะ
ไม่หายได้
ขันแบบว่าไม่กล้าบอกใครอ่ะ
ยกให้
ขันแบบไหนรู้ไหม
แบบไหน
ขันมันช่วย
จะลองให้ที่จากเขา
ไม่ทะลึ่งนะครับไม่ทะลึ่งนะครับ
คงหาย
นะครับแล้วของแผ่นซีดีเรายังมีจำหน่ายกันอยู่นะครับ แผ่นละ100 บาทนะครับ
และช่วงสุดท้ายนี้นะครับเราจะแปลงร่างโคโยตี้เป็นหางเครื่องกันนะฮะ
มันแน่นออก ให้แบกเอาไว้นานไปที่ใจคลอมันแน่นออก ต้องยกออกเรื่องใหญ่อย่างนี้ทำยังไงก็ยิ่งไม่ชอบ
เช็คและทิ้งไว้ เรารู้กันครับวันสุดท้ายสาวสวยคนไหนจะได้รางวัลไป
เพลงมันๆแบบนี้นะฮะแผ่นละ100 บาทที่โบดี้เจเลยครับ อยากได้ไปเยอะสไลด์ข้ามโคโยตี้ ขอฟิลหางเครื่องอีกเหรอสเต็ปมา
แม่มีนักสเต็ปกันด้วยนะ
ไกลหัวใจมัน ก็เด็กลองฟังคิดว่าลงนางนอนร้อง หนุ่มเมืองกรุงคนเยอะยังบ่าวของใจบอกเคยเปลี่ยนใจหัวใจยังคงแน่นเดียว กรุงหัวใจ ร้องสาวได้เอง
อารมณ์นี้
ลุยลายให้สบายหัวใจ
โชว์ขึ้นมาโชว์ขึ้นมา
เคยลังไหลอยู่นานๆไป
โชว์กันแล้วนะครับ
แต่กลา
เจ้าของศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ
ใจหยุดมัน
รางวัลน้ำใจให้น้องๆ
เลยนะ
ใช้อะไรรับครับ
ก็ลองยัดดูสิ ให้รางวัลหนูก็ได้นะคะ แล้วเราว่าหนูไม่รับรางวัลด้วยมือเด็ดขาดเลยค่ะ
ร้องของสาวได้เอง
ขอพูดใจดี
ร้อง
นำเสนอน้ำแจ๋งให้หน่อย
เองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยละ เบื่อเมืองกรุงเต็มมาได้บ้านเคยลังไหลอยู่นานๆไปหัวใจ
รอบนี้ตู้เล็กๆกระชับพื้นที่กันหน่อยฮะ
ได้จะฟังใจหยุดมัน
กระแทกกระทำพื้นเข้าไว้
ฟังใจหยุดมันคือพ่อเด็กอีสานคือพ่อดอกจานลุย
มันน่าไหมเนี่ย
ไม่เจอเจ้าฝังก็คงจะอ่างเรื่องไปไม่เจอของพ่อก็คงจะงงงายอยู่กับเราที่ไรรักได้
ต้นเอวหรือนี่ เอวดีอย่างงี้ใส่ถ่านกี่ก้อนวะอีเหนือ
อยู่กับเรารักเราเหลือเกิน
ไอ้บ้าไม่ใช่ตุ๊กตาเฟอร์บี้
หน้าตาน้องเขาน่ารักนะหน้าเหมือนแม่งตุ๊กตาเลย
คนที่ให้คุณต้องเข้า
ไม่ใช่ตุ๊กตาบาร์บี้นะแต่เหมือนตุ๊กตา
คนเดียว
มุกมาเยอะแยะ แต่ไม่กล้าเล่น หลังจากผ่าน3 วันแรกมา ผ่านวิกฤตมาได้ก็บุญแล้วกู โอเคครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสาวสวยโคโยตี้ด้วย เอาละวะเรามาดูกัน